กลับจากโรงเรียนแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาสนุกสักที น้ำอัดลมและเฟรนช์ฟราย อร่อย อู้
น้ำอัดลมไม่ดีต่อฟันนะลูก น่าเกลียดจัง ลูกต้องกินของที่มีสารอาหารสิ
ขอโทษได้ไหมคะ
ไม่ต้องเลย ดื่มน้ำแครอทนี่ซะ และกินแครอทเข้าไปด้วย
แครอทเหรอ แต่แม่หนูไม่ชอบแครอทนี่นา
กินไป
หนูอยากได้เฟรนช์ฟราย
แต่ผักดีต่อตัวลูกนะ เอาเถอะ ฉันกินเองก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ของเล่นนี้ทำให้ฉันนึกอะไรได้แล้ว เทน้ำแครอทลงในช่อง Pop It เอาไปแช่แข็ง และใส่แท่งแครอทแช่แข็งในกล่องเฟรนช์ฟราย เรียบร้อย โอ้ลูกรักข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ
หนูไม่อยากกินผักแหวะแหวะ
แม่ทำของพิเศษมาให้ลูกแน่ ทาดา
เฟรนช์ฟรายเหรอ น่าอร่อยจัง รสชาติก็เยี่ยมด้วย
ลูกไม่รู้แน่นอน
ได้เวลาแปรงฟันแล้ว เย่ยาสีฟันนี่สนุกจัง โอ้ไม่นะเลอะเทอะไปหมดแล้วแต่อย่างน้อยเขาก็แปรงฟันแล้วนะ ได้เวลาแก้ปัญหาแล้ว ฉันจะหยอดยาสีฟันใส่ใน Pop It นี่ลูกจ๋าใช้ยาสีฟันนี่แทนสิจ๊ะ ว้าว เอาละลูกรักมาดูห้องเล่นใหม่ของลูกกัน สวยดีนะว่าไหม ว้าวในนี้มีเพียบเลย โอ้มีจุดที่อันตรายเต็มไปหมด ไม่ลูกรักอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าขยับนะพ่อจะทำให้ที่นี่ปลอดภัยก่อน ได้เวลาทำให้ห้องนี้ปลอดภัยแล้ว ต้องคลุมส่วนที่แหลมๆให้หมด เทปพันสายไฟมีประโยชน์จริงๆ โอเคดูเหมือนทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะ งานหนักน่าดูเลยโอเคลูกรักพร้อมเล่นหรือยัง <laughs> โอ๊ย โอ๊ย หนูล้มอ่ะ เย้ เล่นได้แล้ว เดี๋ยว อย่าขยับ โอ้ย เกือบไปแล้วพ่อต้องติดเทปเพิ่มอีกหน่อย ต้องติดที่พื้นตรงนี้ แล้วก็เอาพรมคลุมทับไว้ เรียบร้อย มันจะได้ไม่เลื่อน ได้ละ เล่นให้สนุกนะ เย้ ห้องเล่น โอ้ย ทำความสะอาดสักหน่อย นี่มันอะไร รอยคราบแก้วบนเฟอร์นิเจอร์ เอาล่ะ สะอาดเรียบร้อย รอยคราบแก้วอีกเหรอ ฉันว่าฉันทำความสะอาดไปแล้วนะ ว้าว อันนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆเหมือนกัน ห้องต่อไป บนกระจกเหรอ ไปได้ไงกันเนี่ย เช็ดนี้ออกจากหน้าเขาหน่อย งีบต่อไปนะจ๊ะที่รัก ฮู้ทำความสะอาดซะเยอะเลย อะไรน่ะ ดูรอยคราบแก้วพวกนี้สิ นี่มันเกินเหตุไปแล้วนะ หออะไรน่ะ โอ้ปากกาสามมิติพวกนั้นสินะฮะ น่าจะเอามาลองสักหน่อยนะ ฉันต้องวัดขนาดแก้วด้วยการเขียนตามรอยแบบนั้นแหละ แล้วก็เพิ่ม character สักหน่อย เริ่มที่ตาและปาก ดูหน้าเล็กๆนี่สิ น่ารักจัง เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มใช้ปากกาสามมิติ ฉันจะถมวงกลมนี้ด้วยสีเหลือง เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สีขาว แค่ต้องเติมตรงตา สีดำสำหรับลูกตาและปาก ลืมลิ้นเล็กๆน่ารักนี่ไม่ได้เลยโอ้โหออกมามุ้งมิ้งมาก โอ้โหเจ้าหน้าเล็กๆนี่ช่างน่ารักซะจริง แม่คะ แม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ อย่าวางแก้วนั่นเชียวนะ ไปเจ้าหน้ายิ้มช่วยเฟอร์นิเจอร์ให้ได้ โอ้ต่อไปนี้ใช้ที่รองแก้วด้วยล่ะ ฉันเหนื่อยกับการต้องคอยทำความสะอาดคราบแก้วออกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วนะ และทำความสะอาดห้องของตัวเองด้วย ต้องยอมรับว่าที่รองแก้วนี่ก็น่ารักดี มองแม่อยู่งั้นเหรอ ตอนนี้ต้องทาลิปสติก สีนี้น่าจะได้ ว้าว ลิปสติกดูสวยจัง โอ้ลูกชอบลิปสติกเหรอจ๊ะ ชอบค่ะ โอเค เอาไปลองดูได้นะ เย้ ลิปสติก โอ้ลูกน่ารักจัง ถ้าทาลิปสติกฉันก็จะดูเป็นสาวเลยล่ะ โอ้ตายแล้วน่ารักจริงๆ ฉันจะสวยเหมือนแม่ ฉันว่ามันต้องอร่อยแน่เลย โอ้หยุดนะ โอ้แม่เจ้าดีนะที่ทันลิปสติกกินไม่ได้นะลูก ฉันว่าฉันรู้วิธีแล้วล่ะ ฉันจะเอาลิปสติกออกมาจากแท่ง Perfect แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน ดีมากสะอาดดีแล้วล่ะตอนนี้ขั้นตอนต่อไปช็อกโกแลตสีชมพูฉันต้องใช้แค่ครั้งละ1ช้อนเท่านั้นแล้วจะใช้เปลวเทียนละลายมัน ไม่น่าจะใช้เวลานานเกินไปตอนนี้ก็เทลงไปในแท่งลิปสติกได้ฉันจะใส่มันจนเต็ม และแค่ต้องรอให้มันเย็นและแข็งตัว เยี่ยมมันพร้อมแล้วล่ะดูสิแม่มีอะไรมาให้เป็นลิปสติกแบบพิเศษของลูกเองล่ะ หอมจัง ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะแม่อนุญาตให้กินอันนี้ได้เลย เย้ลิปสติก อร่อยจัง และตอนนี้ฉันก็น่ารักแล้ว
ยายหนูขี้เซาได้เวลากินมื้อเช้าแล้วนะข้าวโอ๊ตข้นแสนอร่อย
แย่หนูไม่กินหรอกนะไปล่ะ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ลูกไปไหนแล้วล่ะ กลับมานี่นะเดี๋ยวข้าวโอ๊ตเย็นหมด หยุดนะ
แด่แด่จ้างให้ก็จับหนูไม่ได้ ทางนี้ข้างหลังแม่ค่ะ
พอได้แล้ว ใส่นี่ซะ
เสื้อยืดเหรอไปไหนไม่ได้แล้วไม่ชอบแบบนี้เลย
ช้อนใหญ่พิเศษร่อนมาหาแล้วจ้า งำงำงำ
แย่
เด็กดีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงคิดวิธีนี้ให้เร็วกว่านี้ไม่ออก
แม้ว่าหมาป่าจะมีฟันแหลมแต่เขาก็มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และแล้วเมื่อเจ้าหญิงลูบขนของเขาเขาก็นอนแทบเท้าเธอและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็อยู่ด้วยกันเสมอ โอ้เธอหลับไปแล้วห่มผ้าให้หน่อยดีกว่า ทีนี้ก็ย่องออกจากห้องของเธอ ไม่นะเสียงดังเชียว โอ้อย่าตื่นนะ โอ้ยังหลับอยู่ บ้าจริงฉันทำตุ๊กตาเธอพัง เธอต้องเสียใจแน่ๆถ้ารู้เรื่องนี้ แย่แล้วฉันจะทำไงดี โอ้รู้แล้วว่าควรทำไงมามาเจ้าตุ๊กตามาซ่อมเธอกันหน่อยอย่าทำฉันผิดหวังนะปากกา 3D คราวนี้ต้องพึ่งแกแล้วฉันจะทำให้มันเหมือนเกล็ดปลาหางของนางเงือกจะได้ดูสมจริงขึ้น ทีนี้ก็ใส่ครีบลงไปด้านล่าง สีเหลืองดูเป็นสีที่ดีในการเริ่มต้นนะ แต่ฉันจะใช้แค่ส่วนหนึ่งเพราะอยากให้มันมีสีสันน่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ส่วนสุดท้าย เพิ่มสีเหลืองที่ด้านบนอีกนิด เรียบร้อยแล้ว ว้าว ออกมาน่ารักสุดๆ ฉันว่าเธอน่าจะ happy กับมันนะ พูดตามตรง ฉันภูมิใจกับมันมากเลย ฉันจะวางตุ๊กตาไว้ตรงนี้ให้เธอเห็น ฝันดีนะ ทีนี้ก็แอบย่องออกจากห้องอีกครั้ง หมาป่าอยากกินไอศกรีมเชอร์รี่